กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว DIY นะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจงานช่างนะผม กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกลับมาแล้วก็แก๊ก Channel นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการรีวิวการลับใบกบนะครับผม EP นี้ก็คือ EP ที่ผมจะ มานำเสนองาน DIY โต้ะเร้าเตอร์นะครับ เป็นแนวทางนะครับผมในการ DIY โต๊ะเราเตอร์ขึ้นมา โต๊ะเราเตอร์มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่กัดนะครับผม กัดไม้ให้เป็นรูปทรงต่างๆที่เราต้องการ โต๊ะเราเตอร์นี่สามารถทำเป็นขอบเป็นคิ้วทำขอบ ของห้องนะครับ เขาเรียกว่าบัวนะครับผม ถ้าใครเคยเห็นเขาเรียกว่าการ ทำการตีบัวนะครับผม ตีให้มันเป็นลายสวยๆนะครับ แล้วมันก็จะมีดอก เดี๋ยวผมจะรีวิวดอกให้ดูภายหลังนะครับผม ตอนนี้เรามาดูกันที่ตัวของโต๊ะเราเตอร์ก่อนนะครับผม โต๊ะเราเตอร์ก็จะประกอบด้วย ตัวโต๊ะนะครับ แล้วก็ ผมซ้อร่องนะครับผมข้างบน เราเริ่มจากการทำโต๊ะขึ้นมาหนึ่งอันก่อน โต๊ะเปล่าๆยังไม่ได้เจาะนะครับ นึกสภาพ ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าตอนที่ผมทำโต๊ะ อุปกรณ์ถ่ายทำผมไม่พร้อมนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนทำนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่าเป็นแนวทางในการสร้างนะครับผม อันดับแรกเราทำโต๊ะเรียบๆขึ้นมาอันนึงก่อน แต่ว่าโต๊ะของเรามันจะพิเศษคือว่า ทุกอย่างต้องเป๊ะนะครับผม การวัด ทุกมุมนะครับ ขนาดความยาวด้านข้างนะครับผมต้องเท่ากันนะครับ ฝั่งนั้นกับฝั่งนี้ต้องเท่ากันนะครับผม เพราะว่าจริงๆแล้ว ตรงนี้ผมจะติด เป็นสติกเกอร์ไม้บรรทัดนะครับ เราจะได้ทราบว่าไม้ที่เราเอาเข้ามันยาวเท่าไหร่ แล้วก็ เส้นที่เราตั้งไว้ มันสมควรจะยาวเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ กำลังสั่งสติกเกอร์อยู่นะครับ มันจะติดอยู่ตรงนี้ นึกภาพตามนะครับ แล้วก็จะมีตัวกั้นไม้นะครับ ตัวกั้นไม้จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะครับผม ตัวกั้นไม้ก็จะทำเป็นฉากนะครับ วัดแล้วก็ใส่ฉากเข้าไปนะครับผม ทำเป็นฉากให้มันได้ 90 องศานะครับผมทั้งสองฝั่ง จริงๆตรงนี้ผมทำที่ดูดฝุ่นนะครับ แต่ว่าบ้านผมไฟมันไม่พอ ถ้าเราใช้โต๊ะเราเตอร์ แล้วก็พร้อมเครื่องดูดฝุ่นไฟก็จะดับครับผม ผมก็เลยจำเป็นต้องแกะเอาชุดดูดฝุ่นที่ผมสร้างขึ้นตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถจะทำงานร่วมกันได้ เดี๋ยวเราค่อยแก้ปัญหากันอีกทีนึงนะครับ โอเค อันนี้เป็นฉากกั้นไม้นะครับผมเวลาเราเอาไม้เข้าเราเอาเข้าตรงส่วนนี้นะครับแล้วเราก็ดึง แล้วก็วัดนะครับ วัดขอบมาให้มันเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนู้นด้วยนะครับผม เอาไว้กัดไม้เวลาประสานไม้นะครับ คุณสมบัติของโต๊ะเราเตอร์ก็คือ สามารถกัดชิ้นงานนะครับผมกัดไม้ให้เป็นลายนะครับผมเราจะอาจจะเคยเห็นในห้างนะครับที่มันเป็นบัว ที่จะเป็นขอบตามพื้นบ้านนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง อย่างนี้นะครับเส้นอย่างนี้นะครับ เขาจะเอาไว้กัดตรงอย่างนี้นะครับ ที่มันเป็นลายๆนะครับผมแล้วแต่ลายที่คนไหนเขาจะใช้ดอกแบบไหนแล้วมันจะทำให้เกิดลายตามที่เราต้องการนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวดอกกัดให้ดูอีกทีนึงนะครับ เรามาเริ่มต้นกันก่อน โต๊ะเราเตอร์นะครับก่อนอื่นผมจะสร้างโต๊ะขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมก็เป็นโต๊ะธรรมดานะครับเป็นชั้นข้างล่าง ก็ขาโต๊ะอันนี้ต้องเป๊ะจริงๆนะครับไม่ให้ขาดให้เกินเลย ให้มันตรงจริงๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาชิ้นงานเข้าเนี่ยเราจะวัด ระยะห่าง เราจะวัดระยะห่างของชิ้นงานกับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ให้มันเท่ากันนะครับเพื่อความตรงของชิ้นงานเวลาชิ้นงานมันเลื่อนผ่านดอก เราเตอร์ไปนะครับผมโอเคข้างบนเราจะทำไม้ไว้นะครับ แล้วก็เจาะเป็นช่อง อันนี้จับฉากอย่างดีนะครับ แล้วก็ใส่ฉากเข้าไปให้แข็งแรง เป็น90องศานะครับ เวลาเอาไม้ผ่านนะครับผม มันก็จะได้90องศา อันนี้เป็นการ DIY นะครับผม คือ พยายามให้มันได้มาตรฐานที่สุดแล้วครับแต่ว่า ยังไงมันก็เป็นงานสร้างนะครับ พอเราได้โต๊ะหน้าเรียบนึกสภาพยังไม่มีตรงนี้นะครับยังไม่มีแผ่นอะคริลิกตรงนี้คือเป็นแค่โต๊ะหน้าเรียบนะครับ เราก็ทำการกัดโดย trimmer นะครับผม เจาะช่องแล้วก็กัด บากลงไปนะครับ แล้วก็ใช้แผ่นอะคริลิกที่เราสั่งมานะครับ วางลงไปให้มันพอดีแล้วก็เจาะ ใช้สว่านเจาะฝังน็อตแล้วก็ ข้างล่างจะเป็นน็อตตัวเมียนะครับผม แล้วเอา เราเตอร์มาหงายท้องแล้วก็ตรงเราเตอร์ก็จะมี รูใส่น็อตตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับเราก็เลื่อนเอา ถ้ามันเจาะไม่ตรงจริงๆอย่างของผมเนี่ยก็เจาะเลื่อน ให้มันขยับได้ให้มันปรับได้นะครับผม อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็จะประมาณนี้ พอเสร็จแล้ว ตรงนี้เขาเรียกว่าหวีกดไม้นะครับ นึกภาพตรงนี้ยังไม่มีร่องนะครับผมตรงนี้ยังไม่มีร่อง เราก็ใช้ trimmer กัดนะครับผม กัดยาวเลยตั้งแต่ฝั่งนี้จนถึงฝั่งนี้ แล้วก็วางรางอลูมิเนียมนะครับ อันนี้นะครับ ใช้เกลียวปล่อยฝังนะครับผมฝังทั้งหมด5จุดนะครับ นี่คือกึ่งกลางของโต๊ะ ฝังแล้วก็เราก็วางหวีกดนะครับหวีกดไม้ วางหวีกดไม้นะครับหวีกดไม้ก็จะเลื่อนได้ ถ้า จะล็อกตรงไหนเราโอเคตรงไหนเราก็หมุนตรงนี้นะครับ หวีมันก็จะล็อก บางคนคิดไม่ออกว่าหวีแล้วยังไงต่อ หวีเนี่ยมันจะเป็นตัวกดไม้ไม่ให้มันตีกลับนะครับผม ดูลูกศรนะครับก็คือให้ไม้น่ะมันวิ่งไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวทดสอบเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะพอจะมองภาพออกนะครับพออันนี้เป็นฝั่งเข้านะครับผมฝั่งออกก็มีตัวหนึ่งนะครับเป็นหวีกดไม้ มันจะไม่สามารถสะท้อนกลับคืนไปข้างหลังได้นะครับผมเป็นตัวช่วยในการ เซฟของเรานะครับกันไม้ดีดกลับนะครับผมเรามาดูข้างล่างนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นข้างล่างนะครับผม ตัวเราเตอร์ก็จะมีปุ่มกดนะครับปุ่มทำงานแต่ว่าปุ่มนี้สามารถล็อกได้เวลาเราเอาหงายท้องเนี่ยเราก็กดล็อกไว้นะครับผม บางรุ่นอาจจะไม่มีที่ล็อกเราก็ใช้เป็น cable tie รัดได้นะครับ รัดตรงนี้ให้มันทำงานตลอดเวลาว่างั้นเถอะ แต่ว่าการทำงานมันจะผ่านเบรกเกอร์นะครับผมตัวนี้เป็นเบรกเกอร์30 แอมป์นะครับผม ก็จะผ่านเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเบรกเกอร์ก็จะตัดนะครับผม เราต้องเลือกเบอร์เบรกเกอร์ให้มันตรงกับกระแสไฟที่เราเตอร์ใช้นะครับแล้วก็ ตัวสายเราเตอร์นะครับ ผมก็จะต่อปลั๊ก พ่วงมาใส่ตรงนี้นะครับและตรงนี้ก็จะผ่านเบรกเกอร์ ส่วนเบรกเกอร์นะครับก็จะเป็นปลั๊กอย่างนี้นะฮะ เป็นปลั๊กอย่างนี้นะครับ เวลาเราจะให้เราเตอร์ทำงานแล้วก็ งัดเบรกเกอร์นี้แตะขึ้นข้างบนนะครับผม เบรกเกอร์ก็จะทำงานเวลาเราจะหยุดแล้วก็ตบลงนะครับตบเบรกเกอร์ลงข้างล่าง เราเตอร์เป็นของ Cinzano นะครับ RT12VR นะครับผม เป็นเราเตอร์ที่มี soft start แล้วก็มี ปุ่มปรับความเร็วรอบฝั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนไปถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วหลายคนก็สงสัยว่า เราจะควบคุมให้มันเลื่อนขึ้นไปได้ยังไงใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นปุ่มล็อกนะครับ พอเราได้จุดที่เราต้องการแล้วเรากดตรงนี้เราเตอร์มัน จะหยุดนะครับ ไม่เด้งลงมานะครับ ตรงข้างล่างผมจะ ทำเป็นช่องไว้อย่างนี้นะครับ เซาะเป็นร่องไว้ สำหรับ เอาแม่แรงนะครับแม่แรงเก่า ไม่ได้ใช้ครับผม เอาแม่แรงมาใส่ตรงนี้ มันจะพอดีนะครับผมวัดไว้ทำไว้ใส่แม่แรงโดยเฉพาะนะครับผม ปึ๊บ ใส่เข้าไปนะครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็จะหมุนแม่แรงนะครับ แม่แรงมันก็จะมาผลัก ตรงหัวเราเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราเตอร์ก็ที่ขาเราเตอร์จะมีสปริงนะครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมนะครับ ผมใช้เป็น ไขควงกับใบพายนะครับผม ไขควงไฟฟ้ากับใบพายนะครับ เวลาเราปรับแล้วก็ใช้อย่างนี้นะครับ ใช้นี้นะฮะ ก็จะหมุนนะครับผม ก็จะหมุนอย่างนี้นะครับ นึกภาพออกนะครับผม ก็จะหมุนไปเรื่อยๆ นะครับ เพื่อนๆจะเห็นข้างบนนะครับ นะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับผม สามารถขึ้นได้อย่างนี้ พอถึงที่เราต้องการใช่ไหมครับผม เราก็จะกดตรงนี้ไว้นะครับ กดไปอย่างนี้ปุ๊บ ก็จะเป็นการล็อกนะครับผม ทีนี้เราเตอร์มันก็จะไม่ขยับแล้วนะครับ นึกภาพออกไหมครับเพื่อนๆ ทีนี้เวลาเราจะกัดไม้แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมนะครับผม ถ้าเราแตะอย่างนี้ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราแตะขึ้น หมุนเร็วมากนะครับผม เครื่องนี้ถ้าปรับสุดเนี่ยหมุนได้ถึง 22,000 รอบนะครับเร็วมากต่อนาทีนะครับผม ดอกเราเตอร์ขึ้นมาแล้ว แล้วก็อันนี้หวีนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกัดชิ้นงานให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมลืมให้ดูฝั่งนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของเราเตอร์นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับรอบนะครับผม นี่เราอยู่ที่เกียร์ไหนก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ สูงสุดที่ความเร็วที่ ระดับ 6 นะครับ เมื่อกี้ที่เราเห็นหมุนคือระดับ 5 โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตกัดชิ้นงานนะครับ พอเราจัดให้ฉากไม้อยู่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับผมวัดเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้แคมหนีบไว้นะครับผมใช้เป็นแคมหนีบไว้2ฝั่งนะครับ ระดับดอก trimmer นะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็จะจัดไม้นะครับ ให้ดอก trimmer กัด ประมาณตรงกลางของไม้นะครับเสร็จแล้วเราก็หมุน หวีกดไม้นะครับผม ให้มันหนีบไม้ไว้นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ เราก็วัด เผื่อไม้ผ่านมาทางนี้นะครับ เป็นการกันไม้กัน kickback นะครับกันไม้ดีดกลับนะครับผม เราทำทีเดียวนะครับเพราะว่าไม้ที่เราจะนำมากัดเนี่ยเราได้รีดแล้วก็เราก็ กัดไว้ให้มันเท่ากันทุกแผ่นนะครับผม เวลาเราตั้งเราจะตั้งทีเดียวแล้วก็ ใส่ไม้ไปทีละหลายแผ่นนะครับ โอเคเริ่มกันเลยครับผม นี่แหละครับ ร่องมันก็จะประมาณนี้ ครับผมเดี๋ยวผมจะทดลองกัดให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ รอบแรกผมลืมล็อกฝั่งนี้ไปนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไร ก็จากการกัดก็จะประมาณนี้แหละครับผม ดอกกัดชนิดนี้จะมี2ดอกนะครับ ดอกเป็นดอกเดี่ยว แล้วก็เป็นดอกคู่นะครับผม อันนี้คือตัวอย่างที่เรากัดเป็นดอกคู่นะครับ ดอกคู่มันก็จะกัด และจะให้แนวอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเป็นดอกเดี่ยวก็จะกัดและเป็นแนวอย่างนี้นะครับ เป็นแนวอย่างนี้ เสร็จแล้วเวลาเราจะประสานไม้นะครับ เราก็เอาดอกคู่กับดอกเดี่ยวเนี่ย กัดกันคนละข้างนะครับ แล้วก็ใส่กันอย่างนี้ เพื่อนๆนึกภาพออกนะครับผม ดูสองฝั่งนะครับ อันนี้จะมีแกนอยู่ตรงกลาง อันนี้จะเป็นลึกเข้าไปนะครับผม เวลาเราประสานไม้เราทากาวตรงนี้นะครับ ทายาวไปแล้วก็ ประสานไม้ก็คือเอา มันก็จะเข้ากันได้เห็นไหมครับ แล้วก็เอาแคมหนีบทิ้งไว้ประมาณคืนหนึ่งก็โอเคแล้วครับผม นะครับ เวลาเรา ประสานไม้ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหมือนกันกับตัวนั้น มันก็จะทำเป็นแผ่นยาวไปได้เรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ มันเป็นการ DIY การ มันเป็นโต๊ะสร้างขึ้นมาเองนะครับ คือ ไม่ถึงกับว่าจะมีมาตรฐานอะไรมากมาย แต่ว่าสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับผมก็ ฝากช่องด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบงานที่ผมทำ ความรู้ที่ผมหามาฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม กดไลค์กดแชร์ ช่วยกรุณากดซับนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ยอดซับก็ขึ้นมาเล็กๆน้อยๆผมก็มีกำลังใจนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็ยังมีสาระมาให้ชมเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับผม